ไอ้คำว่าผลประโยชน์เนี่ยคือ สอนธรรมะก็เพื่ออะไรเพื่อหาผลประโยชน์เนี่ย <laughs> เจ้าทั้งหลายเอาเงินไปค่าใช้หนี้ เร็วๆนี่ฮะผลประโยชน์ผมก็เนี่ยแหละ ถึงบางอ้อแล้วเจ้าทั้งหลาย รู้หรือเปล่าคำว่าผลประโยชน์แปลว่าอะไร โลกนี้ไม่มีใครหรอกที่ไม่ทำงานไม่ทำมาหากินทุกคนทำงานทำมาหากินทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ผลประโยชน์มันเกิดจากความพึงพอใจ เอาจัดของขวัญเข้ามาหมูเด้ง
ตอนแรกก็บอกว่าสอนธรรมะฟรีไง
ธรรมะฟรี นะใครๆก็บอกว่าสอนธรรมะฟรีตอนหลังก็บอกว่าไปขวางผลประโยชน์จริงๆก็ผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นแหละนะทำไปก็เพื่อผลประโยชน์นะเปิดรับบริจงบริจาคมั่วหมด <laughs> ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบถามได้เลย
กล่อมคนให้มาจ่ายเงินให้
นะกล่อมคนให้มาจ่ายเงินนั่นแหละไม่มีอะไรเลยจริงๆเนี่ยคนเรานะ นะ นะจริงๆขอบคุณนะสำหรับหัวใจส้มจริงๆ คำว่าผลประโยชน์นี่คือกล่อมคนให้มาจ่ายเงินให้ไม่มีอะไร <laughs> มันน่าตลกนะคนเราไปเชื่ออะไรแปลกๆกัน เร็วสิเจ้าทั้งหลายอืม คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์จัดมานะ ผมก็หัวเราะเลยอะไรวะกลุ่มผลประโยชน์นะ อาจารย์ครับหัวหน้าใหม่เขาคิดยังไงกับผมดีไหม ไม่ดีอะไรดูให้ไพ่บอกว่าเขากำลังดูผลงานของคุณ นะดูว่าคุณสร้างโปรไฟล์มาดีไหม นะเอาจอยโชคอะไร โชคลาภมีไหม มีอยู่นะจอยนะเจ้ามีนะไพ่แปดไม้เท้า มีโชคลาภอยู่นะ อ้าวขอบคุณสำหรับของขวัญที่มาแบ่งให้กัน จะเป็นหัวใจส้มเป็นดอกไม้เป็นดอกกุหลาบอะไรจัดมาเจ้าทั้งหลาย นะ จัดหมูเด้งเข้ามาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตน นะ เอาจัดของขวัญเข้ามานะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะผมว่าผมก็เอะใจแล้วตั้งแต่ไอ้คำว่าผลประโยชน์ผมก็เลยรู้แล้ว จริงๆไม่มีอะไรคนเรามาหาเงินก่อนพอมีชื่อเสียงมาไปหาเงินทีหลังนะเหยียบทุกอย่างไปหาเงิน ไอ้คนหลงก็หลงหลงในระนาดแล้วหลงละเมอเลย ไอ้คนแต่งตำราพุทธวัจจนนี่ก็ลงนรกไปแล้วหนึ่งคน เมื่อสามสิบปีก่อน นะ คำว่าเดรัจฉานวิชาคือวิชาที่มันเลี้ยงเพื่อการยังชีพด้านโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นวิชาช่างวิชาชีพวิชาอะไรก็ตามทั้งหมดน่ะ มันคือ วิชาที่มนุษย์เราเนี่ยเรียนมาเพื่อประกอบเป็นอาชีพ ทุกประเภท นะเพราะฉะนั้น